อื่นเสียจนตัวเองอยู่ไม่ได้นะโยมเนาะ ในเรื่องของเสือสองตัว นะเสือสองตัวต่างก็อิจฉากัน นะว่าเสือตัวหนึ่งอยู่ในป่าก็น่าจะดีเนาะ เสืออีกตัวหนึ่งอยู่ในกรงมีคนให้อาหารทุกมื้อ ไม่ต้องไปล่าไปหาด้วยความยากลำบาก ก็ดีนะ ต่างตัวก็ต่างอิจฉา ในที่อยู่ของกันและกัน ก็จึงแลกกัน นะแลกกันตัวอยู่ป่าก็ขอมาอยู่กรงนะ ตัวที่อยู่กรงก็ขอไปอยู่ในป่าก็แล้วกัน สุดท้ายไม่นานนัก นะเสือทั้งสองตัวก็ตายลง ตัวหนึ่งก็เป็นโรคซึมเศร้า นั่งอยู่ในกรงเพราะตัวเองเคยอยู่ป่า ส่วนตัวที่อยู่ป่า ก็กว้างใหญ่ไพศาลแต่ก็หาอาหารไม่เป็น สุดท้ายก็ตายด้วยกันทั้งคู่ ในเรื่องนี้โยมลองพิจารณา พิจารณาก็จะเห็นได้ว่า นะทุกคนก็ต่างมีวาสนา ในถิ่นที่อยู่ ในอะไรอีกหลายๆอย่างที่เป็นองค์ประกอบของชีวิตหลักๆก็อาจจะเป็นเราก็ได้มั้งโยม เราก็เป็นเราไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเพิ่มมากมายไม่ต้องไปปรุงแต่งเพิ่มเสียจนกลายเป็นเอาความถนัดของอีกคนหนึ่งมาเป็นของเราจนกลายเป็นไปฝืนธรรมชาติที่มันควรจะต้องเป็นแต่ว่าที่ยกตัวอย่างเรื่องนี้มา ไม่ใช่ให้ปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม แต่ทำในสิ่งที่เราถนัด เพราะว่าเราทุกคนล้วนมีจริตต่างกัน มีความถนัดที่ไม่เหมือนกันเอาความถนัดของเราในสาขาอาชีพของเรา มาสร้างบารมี ในมุมที่เราถนัด อาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเพราะว่าบางทีวาสนาเขาวาสนาเรามันก็ไม่เหมือนกันความถนัดก็ไม่เหมือนกัน ความคุ้นเคยก็แตกต่างกัน แต่เราเอาสาขาอาชีพที่เราถนัดเช่นคนขับแท็กซี่ ก็เอาอาชีพแท็กซี่ นะขับรถส่งผู้โดยสารและลดค่าโดยสารลงก็เป็นการทำบุญบาทสองบาทก็เป็นการทำบุญ นะคนที่นั่งจักสานคุณตาคุณยาย ก็เอาอาชีพนั้นมาส่งต่อเป็นอาชีพให้กับลูกหลานเอาสิ่งที่ตนถนัด มาสร้างบุญสร้างบารมี ใครถนัดแบบไหน ทุกคนก็ล้วนมีวาสนาคือความคุ้นเคยที่ทำมาแตกต่างกันเอาสิ่งที่เรามีมาสร้างบุญกุศลก็น่าจะดีเหมือนกัน นะก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆ นะขอให้เราทุกท่านได้สร้างบุญในมุมที่เราถนัดเพราะเราทุกคนล้วนมีจริตที่ต่างกัน ขอเจริญพร